พระเอกดังวอนชาวเน็ตหยุดโจมตีแฟนสาว ลั่นรักครั้งนี้ขอทำตามหัวใจตัวเอง เป็นคู่รักที่โดนกระแสดราม่าหนักมากตลอดตั้งแต่เปิดตัวคบหาดูใจกันสำหรับคู่ของเบส รักษ์วนีย์ คำสิงห์ และตงตง กฤษกร ที่บ่อยครั้งมักถูกจับตาความสัมพันธ์ที่พักหลังมานี้ไม่โชว์หวานออกสื่อเหมือนเคย แต่ทั้งคู่ก็ยังยืนยันว่ายังรักกันดี แต่งดโพสต์ภาพคู่เพื่อตัดปัญหาดราม่าต่างๆนั่นเอง ล่าสุดตงตงเปิดเผยกับ Nine Entertain เกี่ยวกับดราม่าต่างๆกับระหว่างตนกับแฟนสาว อยากบอกทุกคนว่ายากนะที่ทำอะไรก็กลายเป็นดราม่าไปหมด อยากให้ทุกคนเข้าใจในความรักของตน ยอมรับว่าเป็นห่วงความรู้สึกของแฟนสาวที่โดนโจมตี โดนด่าตลอด แต่ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่แฟนๆขับให้มาและคอยเชียร์มาตลอด สุดท้ายมีทั้งคนชอบและไม่ชอบอยู่ที่เราจะเลือกรับสิ่งไหน มันควรจะเป็นความรักที่มีความสุข เป็นความรักของน้องเบสและผม หรือเป็นความรักของคนอื่นด้วย สุดท้ายไม่ว่าอย่างไร ผมจะทำตามหัวใจตัวเอง ผมขอร้องให้มันเป็นความรักของเราสองคน